ขอต้อนรับสามเณรทุกรูป สู่กลางป่าแห่งการตรัสรู้ธรรม ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
มหาบุรุษสุดยอด IDOls ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกๆรูป พระองค์นี้มีชาติกำเนิดสูงแห่งวรรณกษัตริย์ ในตระกูลศากยะวงศ์ดำรงฐานะอันเลิศแห่งเจ้าชาย พระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ
มีไหมใครในโลกนี้ ที่สามารถเดินได้ตั้งแต่แรกเกิด มหาบุรุษผู้นี้ประสูติแล้วทรงดำเนินได้เจ็ดก้าว และทุกๆก้าวก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาทไว้ นี่แหละ IDOls ที่แท้จริง
มีไหมใครในโลกนี้ที่สามารถพูดได้ตั้งแต่แรกเกิด มหาบุรุษผู้นี้ชี้นิ้วขึ้นฟ้าและทรงเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี นี่แหละ IDOls ที่แท้จริง
มีไหมใครในโลกนี้ที่จะรับการกราบไหว้จากนักบวช มหาบุรุษผู้นี้ได้รับการกราบสักการะจากพราหมณ์ผู้ทรงความรู้แห่งยุคทั้งแปด ในทันทีที่ได้เห็นบุญญาลักษณะของพระกุมาร ทั้งยังทำนายว่าถ้าพระกุมารครองเรือนก็จะถึงซึ่งฐานะแห่งความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าแม้พระกุมารออกบวชก็จะถึงซึ่งการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลก นี่แหละ IDOls ที่แท้จริง
มีไหมใครในโลกนี้ที่สามารถเรียนจบสิบแปดปริญญา และลองคิดดูสิว่าจะต้องใช้เวลาสักกี่ปี มหาบุรุษผู้นี้สามารถเรียนจนจบศิลปศาสตร์สิบแปดประการ จนหมดสิ้นความรู้ของอาจารย์ โดยใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวัน นี่แหละ IDOls ที่แท้จริง
มีไหมใครในโลกนี้ที่จะมีปราสาทได้อยู่ถึงสามหลัง มหาบุรุษผู้นี้มีปราสาทสามหลังไว้สำหรับพักผ่อนสามฤดู พร้อมให้มีคนรับใช้ คนขับร้องฟ้อนรำ ขอให้ความสุขสบายตลอดเวลา นี่แหละ IDOls ที่แท้จริง
มีไหมใครในโลกนี้ที่เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ แล้วหาญกล้าละทิ้งทุกอย่างบ้าง มหาบุรุษผู้นี้ทิ้งฐานันดรแห่งกษัตริย์ สมบัติและความสุขสบายทั้งหลายทั้งปวง สู่เพศแห่งนักบวชเพียงเพราะเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขาร มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย เวียนว่ายไม่สิ้นสุด นี่แหละ IDOL ที่แท้จริง
ตลอดระยะเวลาหกปีที่ทรงแสวงหาหนทางหลุดพ้นจากกองทุกข์บำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างยิ่งยวด อดอาหารกั้นลมหายใจ จนร่างกายได้รับความทรมานอย่างที่สุดก็ทรงพบว่าวิธีนี้ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์
มัชฌิมาปฏิปทา การดำเนินชีวิตในเส้นทางสายกลางต่างหากคือทางพ้นทุกข์ จึงทรงชำระร่างกายให้สะอาด ขบฉันภัตตาหารเพื่อยังอัตภาพให้คงอยู่ ดำเนินจิตเข้าสู่ทางสายกลางในกลางตัว ตามลำดับ
และในคืนนั้นเองกองทัพแห่งพญามารพร้อมทั้งกองเสนามารก็ปรากฏตรงหน้ามหาบุรุษทวงให้ลูกจากบัลลังก์สั่งอาวุธผ่านไฟซัดเข้าใส่พระมหาบุรุษ แต่เหล่าศาสตราวุธก็ยั้งหยุดกลายกับเป็นพรานพฤกษาโดยบูชาอย่างน่าอัศจรรย์
พญามารเห็นดังนั้นก็โกรธมากและพูดว่ารัตนบัลลังก์นี้ไม่ควรแก่ท่านควรแก่เรา
พระมหาบุรุษตอบว่า บัลลังก์นี้เกิดขึ้นเพราะบุญของเรา หาได้เกิดขึ้นเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลุกเด็ดขาด
พญามารจึงขู่ว่าท่านไม่รู้จักกำลังของเราเสียแล้วเรามีพหลโยธามากมายมีอาวุธครบครันส่วนตัวท่านมีลำพังเพียงคนเดียวยังจะกล้ามาลองดีกับเราอีกหรือ
พระมหาบุรุษทรงตรัสตอบว่าดูก่อนมาร แม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเรา บารมีสามสิบทัศเป็นโยธาของเรา ปัตตภีอันหาวิญญาณไม่ได้นี้เป็นพยานของเรา
แล้วจึงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงสู่แผ่นดินทันใดนั้นลุ่มและน้ำที่รองรับปฐพีก็เกิดการสั่นไหวมหาทานบารมีก็ท่วมทับ เสนามารทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศต่างๆ
พระมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่งดิ่งเข้ากลางของกลางเรื่อยๆและในที่สุดก็บรรลุพระสัพพัญญุตญาณตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง
จนบัดนี้แม้กาลจะล่วงมามากกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่อมตะธรรมแห่งพระบรมศาสดาก็ยังรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรมตามคำสั่งสอนให้ปลอดภัย และจะเป็นเช่นนี้ไปตราบสิ้นอายุกับ
นี่แหละไอดอลที่แท้จริง
นี่แหละไอดอลที่แท้จริง